นี่นะคะ สถานี เขาสิมีระบุไว้ว่าให้ถิ่มหยังให้ถิ่มหยังเขาสิมีป้ายบอก แต่ละป้ายแต่ละป้าย ไม้ก็ถิ่มเฉพาะไม้กล่องก็ถิ่มเฉพาะกล่องขวดก็แยกสี นะคะ บ่ว่าคุณสิเป็นไผคุณต้องรับผิดชอบ ของแบบนี้ ทุกคน โอเค นี่นะรถ รถที่ยืมหมู่มานะคะ อันนี้ก็ นี่ยังนี่ เป็นไม้เขาก็สิมีเครื่องบดไม้มาใส่ บ่ว่าสิเป็นโซฟาทีวีตู้เย็นอิหยังก็แล้วแต่ก็เอามาถิ่มนี่ได้ ซุสิ่งซุอย่างนะคะ เนี่ย เหล็กก็แยก คนที่นี่คนอยู่นี่เขามีความรับผิดชอบ คุณต้องแยกของคุณ ต้องเอาไปถิ่ม ต้องเอาไปถิ่มเอง เนี่ยกระดาษก็ทิ้งเฉพาะกระดาษ กล่องก็ทิ้งเฉพาะกล่อง พวก เครื่องคอมพวกโคมไฟก็ ทิ้งต่างหากนะคะ ความรับผิดชอบก็สูงพี่น้องคนเมืองนอกอะนะเดี๋ยวมาใหม่นะแป๊บนึง ก็แยกให้เขานำนะคะ พี่น้องขวดสีอ่ะเอ้ยขวดสีขาว เขาก็ทิ้งเฉพาะสีขาว ขวดสีอื่นเขาก็ เอาไปทิ้งร่วมกันแต่แต่ว่าสีขาวก็ต้องแยกให้เขา ขวดปลาแดกข่อย <laughs> ส่วนมากสิมีแต่ขวดปลาแดก <laughs> พี่น้อง ขนาดเขามีรถ บี เอ็ม เขาก็ยัง ขนมาถิ่มของเขาเอง <laughs> คนขับรถ บี เอ็ม ขับรถเบนซ์อยู่ที่นี่บ่ได้ถือว่าเป็นคน เศรษฐีหยังนะ คนธรรมดาก็ขับได้นะคะพี่น้อง พวก เครื่องซักผ้าตู้เย็น ของต่างๆ เขาเอามาถิ่ม ไฟฟ้า นะคะ เครื่องถ่ายเอกสารพวกสายไฟโคมไฟ เอามาแยกแบบนี้ เสร็จแล้ว ลืมเอาอันนี้ทิม โอ้เฮ็ดจังไดเนาะ ต้องใส่สีแดงกลับบ้านพี่น้อง สร้างหัวมันเถอะไปเลี้ยง <laughs> บ๊ายบายค่ะ